ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดา ผ้าไหมยกดอกลำพูน ลายประจำยาม ลายประจำยามเป็นลายไทยพื้นฐานอีกประเภทหนึ่ง นอกเหนือจากลายกระจังและลายกระหนก เป็นลายที่ใช้สำหรับการออกลาย ผูกลาย ประดิษฐ์ลาย สำหรับลายอื่นๆต่อไป เช่น ลายรักร้อย ลายหน้ากระดาน ลายประจำยามก้านแย่ง และลายราชวัตร เป็นต้น ชุดไทยจิตรลดา ตั้งตามชื่อพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นชุดที่ใช้ในพิธีกลางวัน ลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุดไทยเรือนต้น แต่ต่างกันตรงคอเสื้อที่มีขอบตั้งแขนยาวจรดข้อมือ และผ้านุ่งป้ายเป็นผ้าไหมยกดอกมีเชิง หรือยกดอกทั้งตัว ใช้เครื่องประดับตามควร และจะใช้ในโอกาสงานพระราชพิธีต่างๆ รับประมุขจากต่างประเทศที่มาเยือนอย่างเป็นทางการ ไม่ต้องประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์